เออถึงแล้วแหละเนี่ยแหละมั้ง
ซีสามป่าเหมี้ยงหนึ่ง ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสะพานเป็นแม่น้ำอย่างนี้เลยค่ะ
ไหม
สนุก
ว่าไง
เพื่อนๆถึงแล้วค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงจีนค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาในน้องจีนไปไหน
วันนี้เราอยู่ที่บ้านป่าเหมี้ยง
แนะนำหน่อย
ตอนนี้เป็นรีสอร์ทที่น้องจีนมาค้างค่ะ
เออที่พักด้านหลังเป็นไง
ด้านหลังคือ น้ำมัน ไหลลงมาเรื่อยๆค่ะ
เออเขาเรียกว่าด้านหลังเป็นน้ำตก
มีน้ำตก
ไม่ใช่
ดีแล้วแหละที่เอารองเท้าที่พ่อซื้อมาให้
ไม่งั้นเธอก็จะใส่รองเท้าส้นสูงมาฉันรู้ ใช่
เพื่อนๆ อันนี้ก็ยังไม่เอาใหม่เอาใหม่หนูลืมไปอันนี้ต้องเปิดอย่างนี้ด้วย เพื่อนๆ ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงร้านกาแฟพอเพิ่งเดินมา อันนี้ก็จะเป็นสะพานเป็นแม่น้ำอย่างนี้เลยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรลำธารเล็ก
เย็น มากสะพานเล็กๆพื้นก็เลอะขรุขระ
อ่าเราไปข้างหน้ากันต่อ
เจอกันที่ร้านกาแฟค่ะ บ้านป่าเหมี้ยงเป็นบ้านที่อยู่ในหุบเขา หุบบ้านน่ารักหมดเลยดูสิมีหมาด้วย ลูกบ้านใจดีหมดแถมมีดอกไม้สวยๆอีกด้วย นี่คือศิลปะบนกำแพง สตรีทอาร์ต ถนนที่เดิน
อ่าฮะ
ส่วนมากจะสบาย
อืม
เมืองเล็กกว่าลำปางนิดนึงบ้าน บ้านป่าเหมี้ยงจะเมืองเล็กกว่าลำปางนิดนึง เพื่อนๆที่บ้าน ป่าเหมี้ยงเขามีไก่เยอะมากเกือบเลี้ยงกันหมดทุกบ้านเลยแถมมีหมาจริงๆหมาก็น้อยกว่าไก่นะ ดูสิคุณหมาใจดีด้วยนะดูสิไก่สีสวยมาก ถ้าถ้าเราไม่ทำอะไรมันมันก็ไม่ได้ทำอะไรเรานี่ไงไก่ผู้สวยที่สุด เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวเราก็จะไปแวะดูขนมหมาตัวนี้มันแวะมาอีกแล้ว
คนละตัวกันลูก
แต่มันก็เหมือนกันนะ
มันก็คงใกล้ๆเคียงกันหมดแหละ ที่นี่ที่นี่ก็จะมีรูปแบบผลิตภัณฑ์แบบอะไรนะโอท็อปเนอะเนอะจีนเนอะ
เป็นพวกของเครื่องลำปาง
อ่านี่นี่อะไร เขาเรียกอะไรนะหมอนใบชา
หมอนใบชาผลิตภัณฑ์ภูมิภาคปัญญาเอก
อ่าด้านในก็จะ ใช่
เอกลักษณ์แห่งบ้านป่าเหมี้ยง
อ่าจ้ะใช่
เพื่อนๆรู้ไหมบ้านป่าเหมี้ยงที่เที่ยวลำปางหมู่บ้านเล็กๆอายุประมาณสองร้อยปีอยู่ใจกลางหุบเขาใกล้กับอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนแหล่งธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์กันค่ะที่นี่อากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีชาวบ้านที่นี่นิยมปลูกข้าวไร่หรือข้าวที่ปลูกบนที่สูงกาแฟอาราบิก้าลูกพลับรวมถึงการเก็บใบชาเพื่อนำมาแปรรูปเป็นของกินเล่นที่ชาวเหนือเรียกว่าเมี่ยงหรือเมี่ยงนั่นเองค่ะเพราะบริเวณนี้มีต้นเมี่ยงขึ้นอยู่เป็นจำนวนมากชาวบ้านจึงนิยมเก็บใบเมี่ยงมาขายตั้งแต่ในอดีตอีกทั้งยังเป็นที่มาของชื่อบ้านป่าเหมี้ยงที่นี่มีสถานที่เที่ยวที่สำคัญคือน้ำตกสองปานน้ำตกเล็กๆที่เกิดจากน้ำทั้งสองสายคือปานใหญ่ที่ไหลลงมาจากกิ่วต่ำและปานน้อยไหลมาจากกิ่วฝิ่นค่ะเที่ยงเรากินก๋วยเตี๋ยวให้ขากันค่ะสนุกมากมีเพื่อนมาส่งเราด้วยนะคะ
ตามตามมาตามมาเป็นเพื่อนกลัวเราหลง
นี่คือสุนัขนำทางผู้เก่งที่สุดไม่ไม่ดูดีกว่าไม่ดู
ใช่ ผ่าน
ทุกคนใกล้ถึงสะพานดอกเสี้ยวบานแล้วตามน้องจีนมาเลย เพื่อนๆดูนี่สิสะพานรักเขาเขียนไว้ตรงนี้ด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆอยากมาบ้านป่าเหมี้ยงก็ต้องขับรถเก่งอยู่นะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนขับรถไม่ชินก็โทรหารถตู้ เดี๋ยวรถตู้เขาก็จะพารับมาส่งที่บ้านป่าเหมี้ยงค่ะ นี่น้องจีนบอกว่าชันมาก มันชันจริงๆค่ะ นี่คือเพื่อนๆร่วมทริปค่ะทุกคน เพื่อนๆร่วมทริป เพื่อนๆร่วมทริป
จะพาเราไปไหน
จะพาเราไปไหน อ้าวถึงแล้ว หรือเปล่า
อ่านี่ ร้านกาแฟ
กาแฟห้อยขามาแล้วจ้า
คอฟฟี่ป่าเหมี้ยง เหนื่อย <laughs> อากาศเย็นๆแล้วเดินขึ้นทางชัน มีความเหนื่อย
ถึงแล้วจ้า
อ่า ตรงนี้ค่ะ บ้านคอฟฟี่ป่าเหมี้ยง
เพื่อนๆถึงแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราไปสั่งน้ำสั่งตรงไหน
สั่งตรงนั้นค่ะ
หาไปสั่งน้ำกัน
เฮ้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ มุม มุมลับๆ ได้วิวหลักล้าน เฮ้
ได้นมแชมพูเย็นมากินค่ะ
ดูหน่อยซิหันไปโชว์หน่อย โอ้
ช่วงเย็น ช่วงเย็น
อร่อยใช่ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาอีกรอบหนึ่งไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าตามแม่
อีกรอบ
อันนี้ให้ลูกก่อน ให้ลูกก่อน โอ้ยเย็นไงลูก
ก็จะเป็น
ต้องบอกเพื่อนๆ ถ้าช่วงนี้มาต้องยังไงนะ
ป่า
เตรียมเสื้อหนาวมาหน่อยเนอะ
อืม
ช่วงนี้ถ้าเพื่อนๆมาเตรียมเสื้อหนาวมาหนาหน่อยนึง
ภาวะหนาวมาก
เริ่มเย็นเริ่มเย็น ขันโตบ้านนี้ อากาศเริ่มเย็น
หนูไม่เข้าใจขัน
ดึกๆน่าจะเย็นกว่านี้
เพื่อนๆน้องจินก็ไม่เข้าใจขันโตบคืออะไร
ก็จะได้
เดี๋ยวเราจะได้เห็นขันโต
ขันโตบที่ไม่รู้ว่าขันโตบคืออะไร
อ่ะเดี๋ยวจีนจะได้รู้ไงลูก อันนี้ริมทานไปทางนี้
เขาบอกว่าทางโตโนต้นโนโนต้น
ข้างหน้าข้างบนทางตัน
จังแกทำไมนิ่มจุง
กินเจออะไรเข้า
เจอแมวที่ไม่รู้จักเข้า แล้วมันก็มารุมหนูหมด
แมวที่เราเพิ่งรู้จักกัน
<laughs> ที่บ้านมีแล้วค่ะสามตัว
แมวสวยสวยน่ารัก
เอาจีนลุก
ได้
ไป
นี่เราไปไหน
ไป
กำลังกลับที่พัก
เข้าหอ
อ่ะโชว์เสบียงดิ
มาขนมมาด้วยค่
ขนม
มีเสบียงด้วยนะ
ะ ระเบียงที่เยอะที่สุด อยู่กับเสียงน้ำ
อืมเสียงน้ำอืม
โชคดีมีไฟนะเนี่ย
พอ
<laughs>
เออ
ถ้าไม่มีคง
ช่วยได้เยอะ
ตกน้ำไปละ
อุ้ยเดินสามรอบก็จำถนนได้แล้วลูก
เพื่อนๆมีอาหารขันโตกด้วยค่ะน่ากินมาก
อืม
เพื่อนๆมาดูอะไรนี่สิ ปูนุ่มพริก อยู่หน้าบ้านเรานะจ้า
เนี่ย ตัวนี้มันมาส่ง ไหนลองแนะนำอาหารขันโตกหน่อยสิลูก
มันมีไข่ อ่าอะไรนะไข่ป่า
มีข้าวไข่ปาล์มต้มจืด
แล้วก็
มีมีผัก
มีผักแล้วก็อัน
เออ มื้อนี้จะฟินไหม
ฟินฟิน
ชลีวันทาอภิวาท อัญชลีวันทาอภิวาท อะไรนะนิทานชาดก มีกันหากชาลี
แข็งจัง
อืม นั่นแหละถูกใจยัง
จ้า บรรยากาศยามเช้าที่ป่าเหมี้ยงสงบร่มรื่นเย็นสบายเสียงจากธรรมชาติทำให้จิตใจแจ่มใสถ้าตื่นเช้าเช้าจะได้เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านค่ะน้องจีนอยากให้เพื่อนๆช่วยกันดูแลธรรมชาติให้น่าอยู่แบบนี้ตลอดไปไม่อยากให้ใครมาทำลายความสวยงามและความสงบร่มรื่นแบบนี้เลยค่ะ สำหรับทริปนี้บ้านป่าเหมี้ยงน้องจีน ได้มาเห็นวิวธรรมชาติให้เห็นชาวเมืองทำงานอีกด้วย น้องจีนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เป็นไง สนุกไหม
สนุก
ว่าไงอีก
หนูจะว่ายน้ำไป
อ่ะหนูว่ายน้ำกลับ